เป็นขนมโดนัทที่เขาว่ากันว่าแพงที่สุดในประเทศ 3,900 บาท ซื้อเองจ่ายเองกินเอง เป็นมารยาทของชายนะครับ ต้องให้ lady first นะครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับวางว่างนะครับ โอเค วันนี้นะครับ คือวันก่อนเนี่ยวางอ่ะไป search ใน Facebook เหมือนมันมี feed นึงมันโผล่มา ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นขนมละกัน ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี เป็นขนมที่มีรู ก็คือว่าเป็นขนมโดนัทที่เขาว่ากันว่าแพงที่สุดในประเทศ ทีนี้โดนัทเนี่ยอ่ะหลายๆคนกินกันกินราคาเท่าไหร่
ต่ำสุดก็20 19 บาท
อ่ะ 29 บาท ซึ่งอีโดนัทอันนี้เนี่ย 3,900 บาท 30 บาทนี่คือกินได้100 ชิ้น แต่ทีนี้ไอ้ 3,900 ไม่เท่าไหร่ ค่าส่งเท่าไหร่
400 บาท
ค่าส่ง 400 เท่ากับโดนัทชิ้นนี้มูลค่ารวม 4,300 บาท
พี่วางซื้อแจก
ทุย ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ ซื้อเอง จ่ายเอง กินเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโดนัทอันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวมา unbox กันเลยอ่ะ มา ถ้าไม่รู้นี่คือนึกว่าเหมือน unbox พวกแบบของแบรนด์เนมอ่ะ ชื่อว่ากะรัตนะครับผม อันนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะซื้อทองมาหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ซื้อโดนัทนะครับ อ่ะ มาเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไร อย่างแรก หลายๆคนบอกว่าก็แพงจากอันนี้แหละ
ก็คือมูลค่าช้อนก็ประมาณ3,500
ธรรมดา ซึ่งอันนี้นะครับ เป็นแบบว่ากล่องมีสติกเกอร์กะรัตมีสติกเกอร์กะรัต
แต่ว่าเป็นช้อนส้อมของแบรนด์
ต้องทองค
อ๋อมีแบรนด์มีตีแบรนด์ว่ะ อันนี้นะครับ ได้ช้อนส้อมนะครับ คือกล่องไม่อะ
โอ้โห
คือกล่องไม่อลังมากอ่ะ คือมันเป็นกล่องแบบมันไม่ใช่กล่องแบบกล่องแกงนะ มันคือกล่องแบบเหมือนของเครื่องเพชรอ่ะ
ถ้าเกิดแกะมาเป็นคุกกี้อาร์เซนอลฮาเลยนะพี่ ฮาเลยนะ
อยากให้มันทาเลย เอานะ โดนัท 3,900 นะแต่แล้วค่าโบเท่าไหร่อยากรู้จริงๆเฮ้ยไม่มีโน้ตมีอะไรปะอ๋อไม่มีเว้ย มีโน้ต มีโน้ต
อุดมปะ
หมอกจางๆและควัน
เดี๋ยวขออ่านนิดนึง About Karat Choc Donut Say no to ordinary boring donut. Let Karat introduce you to the new luxury creation, taking those typical donut to another level with our finest ingredients and process of baking. We present this unique choc la creme donut as an edible jewelry ว่ะ ถ้าแปลนะก็คือว่าบอกลาโดนัทแบบเดิมๆ กะลัดแนะนำคุณกับ luxury creation เด็ดโด นี่คือขนมอีกขั้นหนึ่งของขนมด้วยวัตถุดิบที่ดีที่สุด process การ baking ที่ดีที่สุด นี่คือ Choc La Creme โดนัทจิวเวลรี่ที่กินได้ ถูกต้องพอนะครับถูกต้องพอนะครับ ติดถูกต้องครับ ไปติดตามชมตอนต่อไปของเรานะครับ คือตอนเนี้ยที่คิดคืออะไรวะเคยเห็นลูกนิมิตป่ะ อย่างนั้นเลยอะ โอเค หลังจากที่เปิดกล่องเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับวางมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ที่เป็นกูรูเรื่องของหวานกินมาทุกอย่างและบนโลกนี้ มาให้ความรู้เรื่องขนมชิ้นนี้กันนะครับผมมาน้องตาลมา
สวัสดีค่ะ นี่หลังจากข้อมูลนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นพี่แหวพี่แหว
เจ๊แด
ตื่นเต้นตื่นเต้น สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านบนเนี่ยก็คือทอ
ทองอะไร
งหยิบ
ไม่ใช่
ทองคำ 24K แบบกินได้แล้วก็ความกรุบกรอบปกติเวลากินโดนัทตลาดนัดก็จะเป็นน้ำตาลใช่ไหมอันนี้เขาบอกว่ามันเป็น
อันนี้
Crystal Champagne Glass เป็น Luxury Crystal Champagne แล้วตัวไส้นะคะก็เป็นไส้แชมเปญ ไส้ข้างในเนี่ยจะเป็นครีมครีมนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเป็นมารยาทของผู้ชายนะครับต้องให้ lady first นะครับ
วอร์มปากก่อน
เชิญครับ
ไม่ต้องล้างมันเลยเหรอ ต้องหั่นยังไงหั่นฝั่งนี้ป่ะ อุ้ยมันก็นุ่มๆอยู่นะ
โอ้โห
คำใหญ่มาก
คือมันเต็มไปด้วยครีมมากๆเลยนะ ถ้าทุกคนดูข้างๆก็คือแบบครีมเต็มๆอ่ะ ไม่กลิ่นเหมือนแบบครีมมะพร้าวไงไม่รู้อ่ะ
พี่กี้เขาบอกอะไรนะ
อีกลาซแชมปังกลองยอน
สรุปก็คือ
มะพร้าว1 2 3
มีความแบบเกิดขึ้น เอาตามจริง
ยังไม่ทัด ไม่คือว่าตัวทองอ่ะ มันไม่มีรสชาติ
อ่ะอันนี้มีทองมาทุกอย่างครบนะ ขออีกรอบนะเผื่อเมื่อกี้ยังไม่ชัดเสียงเดียว
เสียงลง
อื้อหือ
หลังจากที่เรากินโดนัทชิ้นนี้นะคะ เราก็จะไม่คลี่ไปประมาณ3วัน เพราะเขาบอกให้เก็บไว้3วันค่ะ
เอาตามตรงนะอ่ะเธอพูดก่อน
แต่ว่ามันธรรมดา เหมือนแบบกินครีมธรรมดาแล้วก็มีแป้งๆอ่ะ ไม่รู้สิ คือถ้าเท่าที่เคยกินขนมที่มันเป็นรสชาติวานิลามาเยอะๆอ่ะ มันจะมีความหอม แล้วก็มีเกล็ดวานิลาเยอะกว่านี้ค่ะ แต่เนี้ยคือมันเป็นครีมแบบสีขาวๆเลยอ่ะ เนี่ยดมดมแล้วก็ไม่ได้หอมแบบฟุ้งขึ้นมาขนาดนั้น
โอเคชัดแล้ว
ว่า
กูโดนหลอกไม่ เดี๋ยวอธิบายก่อน ก็คือว่าเท่าที่ดูเนี่ย คือเขาไม่ได้โฆษณาตัวเองเป็นโดนัทเขาโฆษณาตัวเองเป็นชูครีม แต่รูปทรงเหมือนโดนัท
อ๋อเออเออเออเป็นชูโดนัท
นี่ไงชูเพราะฉะนั้นอ่ะต้องเข้าใจก่อนว่า format ของชูครีมก็คือเป็นแป้งใส่ครีม รสชาติเนี่ยเขาบอกว่ามันคือแชมเปญใช่ป่ะ ถ้าถามวางอ่ะแชมเปญไม่ชัด
ไม่รู้สึกเลย
เออไม่รู้สึกเขาอุตส่าห์เขียนว่ามี <laughs> คือไม่ได้รู้สึกถึงแชมเปญขนาดนั้นอ่ะ มันจะมีความเป็นครีมวานิลาเยอะกว่า แป้งถามว่าแป้งอร่อยไหม แป้งมันก็คือแป้งชูครีมอ่ะ
อืมพอวางบอกแล้วก็คือแบบเออกินไปแล้วเป็นชูครีมเลยอะคือรู้สึกว่าโดนัทอะก็คือเป็นแค่รูปทรงที่มีรูตรงกลาง
ขอบคุณครับ ใช่ ซึ่งไอ้ทองข้างบนอ่ะ มันเพิ่ม texture ของแบบความฝาดฝาดๆอะเฟื่อนๆอ่ะ
แล้วก็เพิ่มความหวาน
หวานนิด
แต่ราคา
อ่ะถ้าพูดแบบไม่แบบนี้เลยนะ ก็คือรู้สึกว่าซื้อชูครีมตามห้างก็ได้ เพราะว่าเอาจริงๆตัว texture มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคนที่ชอบแบบแป้งนุ่มๆ ครีมเยอะๆวางว่าชอบแต่
เออ ใช่แต่ว่าครีมเขาเยอะจริงเขาให้เยอะมากลบภาพโดนัทออกไปเพราะมันไม่เป็นโดนัทเลยมันเป็นแบบแป้งชูครีม
เยอะมาก นี่ก็ยังกินไม่หยุดนะ
อืม
อร่อยแหละ งั้นเดี๋ยวจะให้พี่สองคนให้คะแนนเป็นหมวดแล้วกันนะว่ามันมีรูปรสกลิ่นเนี่ยเราจะให้มันเท่าไหร่
ค่ะ อ่ะ
first impression ที่เราเห็นมันเป็นยังไง ความ luxury ที่เขาเคลมมา
อ่ะ อ่ะ8
คือตังอ่ะชอบแพ็กเกจกล่องอะไรแบบนี้นะแต่ว่ารูปลักษณ์โดนัทอ่ะคือความรู้สึกของแพงอ่ะมันควรจะปราณีตแล้วก็ดูแบบดูสมส่วนอ่ะแต่นี้คือเปิดกล่องมาแล้วก็แบบเย่เก
แต่ มันเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวอ่ะเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
<laughs> เหมือนแบบปั้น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 อะใส่กล่องแปะทองจบอะไรเงี้ยถ้ารูปลักษณ์ของตัวโดนัทอันเนี้ยให้แค่6
แต่ถ้าเกิด packaging อ่ะโอเค
8.5
คะแนนของรสชาติและกันรสชาติ
ซ่อมเพราะอร่อยดีนะ
ถ้าวางเหรอ7อ่ะ
6
อ่ะเพราะ
เพราะว่าเคยกินที่มันว้าวกว่านี้
ส่วนวางให้7เพราะว่าคือจริงส่วนตัวชอบกินครีมอยู่แล้วเป็นคนชอบกินครีมเพราะฉะนั้นครีมโอเค
ไม่ว่าจะเป็นครีมล้างหน้าครีมทาผิว
ใช่8ล้างฟอกไตพอดี เพราะฉะนั้นตัวครีมอ่ะโอเคมันโอเคแต่ว่า texture ภาพรวมอะไรเงี้ยมันก็อย่างที่บอกแหละมันเคยเจอที่รู้สึกว่ามันอร่อยกว่านี้
ชอบ
ถ้าเกิดสมมติย้อนไปดูตอนต้นอ่ะคำแรกที่กินอ่ะพูดตรงๆเลยนะอธิบายเป็นคำพูดไม่ออกเลยอ่ะ มันมีทั้งความสุขความ <laughs> เสียดายตังค์
พอเรารู้ราคาใช่ป่ะเรากินแล้วก็แบบนี่คือ3,900อ่ะ
คือมันพูดไม่ถูกอ่ะคือมันถามว่ามันดีมันก็ดีแต่มัน
คือมันไม่สมราคา
อ่ะโอเคมันน่าจะไม่รู้ดิเออ
ให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดแล้วกันแบบ 3,900 มันคุ้มไหมที่เราซื้อมา ความคุ้มค่า
ยังจะถามอีกเหรอคะอยู่ที่ว่าเรามีเงินในบัญชีขนาดไหน
อ่ะ อ่ะ อ่ะจริงจริงอ่ะโอเคถ้าเกิดแบบซื้อได้แล้วแบบอยากลองก็คือซื้อได้อ่ะ
แต่ถ้าแบบหุยเงินไม่พอแต่แบบอยากชิมมากเลยต้องเก็บเงินอะไรเงี้ยก็คือหยุดเลย
หยุดเลย เดี๋ยวต่อจากตรงนี้นะเดี๋ยววางจะให้ทีมงานที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมาลองชิมกันดูแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้อันนี้ถือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของทั้งของวางของตังและของทีมงานนะครับผมคนอื่นอาจจะแบบมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันยังไงก็
มันเป็นความชอบส่วนบุคคล
ใช่บางความ
บางคนอาจจะชอบแบบนี้บางคนอาจจะไม่ชอบแบบนี้อะไร
ใช่ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง KUN Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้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 งกระดิ่งดิ้งดิ้งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนๆทีมงานของวางชิมกันไป
อร่อย ทำไมหนูอร่อยอ่ะ
แล้วแต่คน
ถ้ารสชาติอ่ะอร่อย แต่ว่าตัวไม่เป็นคนไม่กินขนมแบบชูครีมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง ก็เลยแบบไม่รู้ว่าของอื่นมันแบบรสชาติมันจะคล้ายๆกันไหม
แป้งเป็นคนไม่กินของหวาน แต่พอมากินแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่แบบว้าวอ่ะ
หนูชอบหนูว่าอร่อย เพราะหนูเป็นคนชอบกินของหวาน อร่อยอร่อย
สำหรับบุ้งอะบุ้งมองว่ามันก็คือเหมือนที่เราซื้อในห้างตามปกติเลย มันก็ยังไม่ได้กลิ่นแชมเปญเหมือนอย่างที่พี่วางบอกเนาะ
ธรรมดา
ธรรมดาสำหรับ
ธรรมดาทั่วไปเลย
หนูส่วนตัวนะหนูว่าไม่คุ้ม
ธรรมดามาก ๆ เลยแหละ
รสชาติสมราคาไหม
ครีมเนยๆนะ
สมราคา
สมราคาไหม3,900
เหมือนเอแคร์แถวบ้าน
ก็วานิลารสมันไม่ได้
แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันหวาน
หวานปลาแรม
หวานแหลมไปเลยอ่ะ
หวาน
หวานแหลมไปเลยไม่นัว
เราเป็นคนไม่ชอบกินรสหวานแหลม
ถ้าเป็นฟองเสีย3,000ฟองร้องไห้
เอาจริงๆนะ มันก็มีนิดนึงของเกมพวกแชมเปญมีนิดนึงรู้สึกอยู่ แต่ติดตรงที่ว่ากูชอบตลาดนัดมากกว่า
มันเหมือนมันมีที่ราคาถูกกว่านี้ แล้วก็อร่อยกว่านี้อ่ะ
ใช่
เออ